แยกน้ำนะจ๊ะ
จ้ะ แยกแยกจ้ะ ตำป่าตำป่าแยกน้ำ
ตัวตัวตัวมันในทักแต่ว่า สวยแท้
สวยทุกมือ
เธอเป็นคนบ้านใด
โอ้ยบ้านโคกสูงนี่ล่ะก็มาดูอยู่
ไม่หันหน้า เออ
ไปเฮ็ดงานอยู่พุ่นบ่
แม่นจ้ะ
ไปเฮ็ดโดนหรือบ่
สิบกว่าปีแล
โอ้ย้
ว
บ่ได้เป็นคนบ้านนี้ดอกสัน
มือประมาณนี้ครับว่า
อืม
โอ้ยกี่ก็มาเฮ็ดงานบ้านซ้ำนี่ล่ะ
แยกน้ำนะจ๊ะ
สายการบินอะไรเนี่ย ฮะสายการบินอะไรคุณแม่
ขึ้นก่อน
เออ ดูแล้วเข็มขัดแบบว่า
เพราะว่าเพิ่นมีสายการบินตุรกีแม่นบ่แบบนี้แบบนี้ซุ้มผิวสีนะ
เออ เออ
ซุ้มเหมือนแอฟริกาตุรกีอหย่างสิแม่
อืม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 
ของเราไม่ใช่ตุรกีนะคะ
เป็นอะไร
รูรูปีค่ะ
เออรูรูปีแอร์ไลน์
อ่ารูรูปีแอร์ไลน์
มื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้สาวแอร์เนาะมื้อนี้เนาะ
รูรูปีเออ เออ สาวเอค่ะ
เออสั่ง
รูรูปีแอร์ไลน์นะคะวันเนี้ย
เออเขามาสั่งอาหารบนเครื่องบินอืมวันนี้เราบริการอะไรครับ บริการอะไรเขาสั่งอะไร
สั่งตำปลาแยกน้ำเพราะจะไปลงวังน้อยค่ะ
อ๋อจะไปลงวังน้อยจะไป landing ที่วังน้อยอยุธยา
เอ อเพราะว่าบินจากชัยภูมิจะลงสนามบินอันวังน้อยนะคะก็เลยสั่งสั่งจาก
วังน้อยอ๋อ
สั่งจากเครื่องเราน่ะคือตำป่าค่ะ
เออสาวแอร์คือต้องทำอาหารด้วยเหรอแม่
ทำทุกอย่าง
ทำทำทุกอย่างอืม
อืมเก็บหอดอาหารเก็บหอดสัมภาระทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ
อืม
หาลังเกียจตกหลุมอากาศทั้งเก็บทั้งยุงสิล่ะนี่ เอาหูเนาะ อันนี้สาวแอร์ต้องบริการนะคะเพราะว่า เพราะว่าผู้โดยสารน่ะต้องการเอาไปกินวังน้อยค่ะ
อืม
พอจะลงเครื่องวังน้อยนะคะวันนี้
อ๋อจะลงเครื่องที่วังน้อยโอ้โห
อืม เออ
กินบนเครื่องไม่ได้เหรอแม่
กินได้แต่ว่าสร้างพิเศษไง
เออสั่งพิเศษ
เพราะว่าบนเครื่องมันก็ก็มันก็มีสั่งอาหารพิเศษด้วยนะ
เออเอออืมสุดยอด
วันนี้รูรูปิแอร์ไลน์นะคะ
จำให้ได้เด้อเอาสองเทื่อคือกัน
สวยงามมาก
พุงก็สวยสิ รูรูปิแอร์ไลน์ แอร์โฮสเตสต้องทำได้ทุกอย่างนะคะ
ใช่ต้องทำอะไรทุกอย่างครับ
อยู่บนเครื่องน่ะต้องรับได้ทุกอย่างด้วยแอร์โฮสเตส
นอกจากทำอาหารแล้วต้องปฐมพยาบงพยาบาลอีกเนาะ
แม่นเหมือจ้า
อืม
เออมันสบายเลยเก่ง ใส่ชุดแบบสบายมาก
ใส่ชุดสบายมาก อืมไปลงวังน้อยเนาะ
พอสั่งสั่งอาหารสั่งอาหารบนเครื่องไปลงวังน้อยนะคะ
อร่อย
ผักอยู่ใส่จานอยู่ในตู้เหรอ โอ๊ยอยู่เทิงเคียงกับมีหอดไก่ฮะนี่ ทั้งเคียงบินกับมีหอดไก่จ้า จ้า
มาให้ใส่ยาเพื่อ
เอาไปส่งค่ะ
เอาขึ้นมาเลยเรื่องอะไรแล้วมันห่อนเลย
อะไร ฮะอหย่าง
ว่าเอาใส่ข้างหน้าที่จะห่อนแล้ว
เออ เอาไปใส่หมองมันเย็นเด้อวางหน่อยผู้เด้อบูดเด้ปัจจุบันอันตำคุ้งไม่หอยบ่แสบเด้
เออ ส่งผู้โดยสารก่อน ส่งผู้โดยสาร ส่งผู้โดยสารแบบสาวแอร์ก่อน
ว่า ผู้ใด เขาแอร์มาห่วงเด้อ ไปกันเด้อ
สบายดีนะคะปลอดภัยเจอกันใหม่นะคะ
เจอกันใหม่ไฟหน้า
เออสายการบินเออไฟหน้าติ
เออ
สวัสดี สวัสดีค่ะ